ทะเลแสนงามอาดีดาดาฟ้าสีขาวสดใสอาดีดาดามองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเลหาใส่งามเห็นปูหาใส่งามเห็นปูดูสิดูหมุ่งปลาดูสิดูมุ่ปลาคุ้งหอยหน,านานาอยู่ในทะเล สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูตุกก๊กตาหรือครูกนิกาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนคะไปเที่ยวป่าชายเลนเราจะมาเรียนบทที่3นะคะเรื่องป่านี้มีคุณถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูไปเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะนักเ,เรียนคะนักเ,เรียนเตรียมหนังสือพร้อมแล้วใช่ไหมคะ หนังสือภาษาพาทีบทที่3นะคะเรื่องป่านี้มีคุณหน้า33นะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียนชี้ตามคุณครูด้วยนะคะเพราะไม่เช่นนั้นเราจะอ่านหนังสือผิดค่ะบทนี้มีกฎเกณฑ์ป่าชายเลนควรรักษาแหล่งเพาะหอยปูปลา สัตว์น้ำมาพักอาศัยตัวสะกดมีแปดแม่ดูให้แน่อ่านอย่างไรความหมายของคำไซต่างกันไปคล้ายก็มีแสดงว่าบทนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียนเรียนเรื่องปลาชายเลนปลาชายเลนอยู่ที่ไหนคะต้องอยู่ที่ ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบมันต้องอยู่ที่ทะเลนะคะแล้วมันเป็นแหล่งเพาะหอยปูปลาเป็นสัตว์ไรเป็นสัตว์น้ำนะคะอีกเรื่องหนึ่งหลักภาษาที่เราจะเรียนก็คือตัวสะกดมี8ดแม่นั่นเองนะคะแม่กอกาเราไม่นับเพราะมันไม่มีตัวสะกดทค่ะ พร้อมแล้วไปอ่านเรื่องราวกันเลยนะคะนักเรียนชี้ตามมือครูด้วยนะคะกระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา12สิงหาคม2544ความตอนหนึ่งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนข้าพเจ้าว่าป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเพราะพวกเราเองก็รับประทานปลาแล้วก็ทานปูทานกุ้งกันเยอะแยะเพราะฉะนั้นป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้เพื่อรักษาพันปลาพันกุ้งปูให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อนขณะนี้ป่าชายเลนถูกทำลายมากมาย่กยกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลนที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วยที่ช่วยเก็บรักษาอาหารเช่นพันปลาต่างๆนักเรียนดูนะคะดูคำศัพท์ค่ะเรียนคำศัพท์ไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาวันเฉลิมพระชนมะพรรษาแปลว่าอะไร แปลว่าวันเกิดนะคะวันเกิดของใครวันเกิดของพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชนีนาถซึ่งตอนนี้ผู้ภาษาชาวบ้านอย่างเราก็คือเป็นคุณแม่ของรัชกาลที่10นั่นเองนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พูดถึงในขณะนี้ก็คือรัชกาลที่9นะคะสอนเรื่องป่าชายเลนว่าป่าชายเลนมีความสำคัญคือเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ ให้เรากินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปูเป็นกุ้งมีเยอะแยะเลยแต่บ้านเราไม่มีนะคะเพราะบ้านเราอุดรธาน,นีไม่มีป่าชายเลนค่ะอ่านต่อเลยนะคะเด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศครูอาลีเอ่ยชมฟ้าใสว่าเธอคัดลายมือได้สวยสะอาดและถูกต้องดีมาก ชิยฟ้าใสาประกวดได้ที่หนึงปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรักเพื่อนๆอ,อีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสาด้วยขอบใจเพื่อนๆมากนะที่ให้กำลังใจฟ้าใสากล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแยม้มวันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนเช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลนป่าชายเลนแตกต่างกับต้นป่าไม้อื่นๆอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรทำไมเราจึงต้องช่วยกันรักษาอนุรักษ์ไว้ครูอาลีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลนเพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลนเด็กๆต่างไปหาความรู้และวมาเล่าสู่กันฟังทำให้เพื่อนๆรู้จัก ต้นกงกลางสแมแหําลำพูทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อยปูสแมแหปลาตีนงูทะเลหอยมแมลงผู้นักเรียนดูนะคะว่าตัวละครของเรามีใครคะมีคุณครูอาลีและเด็กๆใช่ไหมคะมีใครอีกคะนักเรียนมีฟ้าใสามีใครอีกคะมีปองใจนะคะเป็นเพื่อน ที่เขาคัดลายมือได้ชนะเลิศนะคะคุณครูแจ้งเด็กๆว่าจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาทัศนศึกษาคืออะไรคะทัศนศึกษาก็คือการไปเรียนรู้นอกห้องเรียนเขาเรียกว่าทัศนศึกษานั่นเองนะคะครูอารีจะพาเรียนไปทัศนศึกษาที่ไหนเอ่ยที่ป่าชายเลนนั่นเอง แล้วคุณครูก็บอกให้นักเรียนไปศึกษาดูว่าปลาชายเลนเป็นอย่างไรบ้างเด็กๆบอกว,ว่ามีต้นกงกลางต้นสมต้นลำภูมีสัตว์ทะเลคือปลาตีนงูทะเลหอยมแมลงภู้และอื่นๆอ,อีกมากมายนะคะนักเรียนเหนื่อยนักเรียนพักได้นะคะต่อค่ะหน้าที่36นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอาลีปองใจตื่นเต้นและดีใจมากคืนนี้เธอนอนหลับและฝันไปว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึง่งชอบมาที่บึงใหญ่ในป่าเพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหารเพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยจึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกันจะได้จับกินได้ง่ายๆสัตว์ประหลาดจึงร้องเปล่าประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลงเราจะมีรางวัลให้แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่าท่านอยากจะฟังเพลงอะไรแม่นกอยู่บนต้นไม้ไม่ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่าท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าสัตว์ประหลาดตอบแม่นกถามว่าท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจค่ะข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหารสัตว์ประหลาดให้สัญญาแม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆมาร่วมประกวดร้องเพลงใครฝันคะนักเรียนใครฝัน อ,องใจนั่นเองฝันอ,องใจฝันว่าอะไรฝันว่ามีสัตว์ปลาตัวหนึ่งอยู่ในบึงใหญ่จะจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหารแต่ก็ออกอุบายว่าให้สัตว์เหล่านั้นมาบอกมาร้องเพลงประกาศความดีของตนเองใครมาร้องเพลงแล้วก็จะมีรางวัลให้นะคะแม่นกก็ ดีใจนะคะที่จะได้รางวัลแล้วก็จะมาร่วมประกวดร้องเพลงนั่นเองมีสัตว์อะไรมาประกวดบ้างมาดูกันนะคะลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรกจุกรูจุกรูนกร้องเพลงเพราะฟังเสียงสะเนาะเกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชมอารมณ์สดใสจุกรูจุกกรูตัวแรกผ่านไปนะคะมาฟังลูกกบกันนะคะ ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สองอบอบอบกบน้อยในสระกระโดดไปมาหาจับมะแรงที่แย่งทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนาอบอบอบนี่คือเจ้ากบนะคะมาดูตัวที่สามลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไปจิดจ๊ดจิด๊ดจิ๊ดมดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบานร่วมแรงร่วมใจขนถ่ายอาหารเก็บไว้ได้นานทำงานทำหมี่คะมันจิตจิตจิตตัวที่สาผ่านไปนะคะตัวที่สี่คืออะไรคะพึ่งร้องเพลงว่าหึ่งหึ่งหึ่งพึ่งน้อยบินไปมาสอหาเกสอนแล้วลงครุก เ,เอามาทำน้ำหวานอาหารโชูกำลังหึงหึงหึงตัวสุดท้ายที่มาประกวดร้องเพลงคืออะไรคะหินห้อยดินมาทาันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้ายคะ่ะวอยวอยวอยยำเดือนเคลื่อนคล้อยหิ่นห้อยส่งแสงระยับระยิบกระพิบลิบป,ปรีโลกนี้สวยงามเมื่อยามค่ำคืนวอยวอยวอ เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวดสัตว์แต่ละตัวตื่นเต้นระทึกกลัวจะถูกจับกินเป็นอาหารต่างพากันเงียบกริบฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาดมาดูกันนะคะว่าความดีตัวแรกความดีของลูกนกนกน้อยมีความดีอะไรคะนักเรียนความดีของนกน้อยก็คือร้องเพลงไพเราะทําให้คนอารมณ์สดใสนั่นเองคือความดีของลูกนก มาดูความดีของอบอกอบนะคะหาจับมาแรงค่ะนักเรียนที่แย่งทำร้ายดอกไม้ของชาวไร่ชาวนาก็คือพืชพันธุ์ของชาวไร่ชาวนานั่นเองนะคะมดละคะจิดจ๊ดจิด๊ดจิ๊มดจะน้อยตัวนิดมดทำอะไรมดร่วมแรงร่วมใจขนถ่ายอาหารนั่นเองนะคะแสดงว่าเขาเป็นคนมีความขยันและอดทนค่ะ แล้วพึ่งมีความดีอะไรพึ่งก็มีความดีคือคลุกเคล้าเกสรนะคะเอามาทำเป็นน้ำหวานนั่นเองความดีของพึ่งตัวสุดท้ายว้อยว้อยห้อยหิ่งห้อยนักเรียนเคยเห็นหิ่งห้อยใช่ไหมคะหิ่งห้อยจะออกมาตอนกลางคืนก็ความดีของหิ่งห้อยก็คือส่องแสงระยิบระยับกระพริบลิบหลี่เมื่อยามกลาง คืนทำให้เรามองเห็นแสงไฟนะคะอ่านต่อไปเลยค่ะนักเรียนว่าสัตว์ประราดจะกินสัตว์ต่างๆหรือไม่นะคะข้าขอบอกเจ้าทั้งร้อยว่าข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้วพวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริงแต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ให้ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวาทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้วขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิดข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้ไมและผลไม้แทนสัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตนต่างร้องเสียงดังสนัน่นชโยชโยชโยปองใจสะดุ้งตื่นนะคะเป็นไงคะสัตว์ประหลาดกินสัตว์ต่างๆไหมคะไม่กินนะคะเพราะสัตว์ประหลาดเห็นว่าสัตว์ทุกตัว มีประโยชน์ก็เลยอยากให้สัตว์ต่างๆทําประโยชน์ให้กับระบบนิเวศร,ระบบนิเวศแปลว่าอะไรคะนักเรียนระบบนิเวศก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่อยู่และสิ่งแวดล้อมนั่นเองสิ่งแวดล้อมคืออะไรคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะใกล้จะจบแล้วค่ะอีกนิดเดียวเรื่องปลาชายเลน ให้ข้อคิดอะไรกับเราคะนักเรียนเ้าคิดเรื่องอะไรเอ,อนนนน่ยแดนแๆนการรักษาป่าไม้จะทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่พึ่งพาอาศัยกันอย่างมีความสุขเหมือนกับสัตว์ประหลาดและสัตว์ต่างๆที่อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศอย่างมีความสุขนั่นเองคะ่ะประโยชน์ของป่าชายเลนคะ่ะข้อหนึ่งเป็นแหล่งอ,อาหารของสัตว์น้ำสัตว์น้ำมีอะไรบ้างคะ กุ้งหอยปูปลาง,งูแบบนี้ก็มีนะคะข้อ2เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อนสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อนจะยังไม่แข็งแรงจะไปอาศัยอยู่ในป่าชายเลนแล้วเมื่อเติบโตแล้วก็จะลงไปสู่ทะเลนะคะต่อมาก็คือกำบังคลื่นลม ลมพัดแรงมากโดยเฉพาะต้นโครงกลางจะสามารถป้องกันลมหรือคลื่นทะเลไม่ให้พัดชายฝั่งได้นะคะนักเรียนสุดท้ายค่ะช่วยกรองของเสียของเสียคืออะไรบ้างคือสิ่งที่มนุษย์ทิ้งลงไปในทะเลต้นโกงกลางป่าชายเลนนะคะจะช่วยไม่ให้ของเสียลงสู่ทะเลคะ่ะนักเรียนมาดูต้นไม้ของเราเคยเห็นไหมคะนักเรียนเคยเห็นต้นโงกลางไหม นี่คือต้นงกลางสังเกตว่ารากมันจะเยอะมากเลยค่ะนักเรียนเต็มเลยค่ะลากเยอะเพื่อยึดไม่ให้สิ่งต่างๆไหลไปสู่ทะเลได้ต้นที่สองค่ะต้นะไรายอ่านว่าสมอแอสแหมนะคะต้นสมก็จะอยู่ที่ป่าชายเลนนะคะ ต่อไปมาดูปูปูแสมค่ะนักเรียนปูแสมก็จะอยู่ป่าชายเลนปูแสมเรานํามารับประทานได้นะคะใส่ในส้มตําอร่อยอร่อยตำปูนะคะต่อมาหิงห้อยวอยวอยวอเห็นไหมคะหิ่งห้อยจะมีแสงกระพริบิรต่อมาตัวอะไรเอ่ยงูทะเลงูทะเลน่ากลัวนะคะเราชอบงูกันไหมคะ ตัวมันจะลายๆนะคะอยู่ในทะเลลำพูต้นลำพูนะคะจะเป็นที่อยู่ของหิ่งหอยนักเรียนเคยเห็นไหมคะต่อมาหอยมแมลงภู่ชอบกินไหมคะอร่อยมากปลาตีนนักเรียนเห็นไหมคะเขาจะมีเขาจะมีตีนนะคะเราจะไม่เรียกปลาเท้านะคะเราเรียกว่าปลาตีนจะอยู่ที่ ป่าชายเลนนั่นเองนักเรียนมาเลือกคำตอบสิคะว่าสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ป่าชายเลนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหอยอยู่ไหมคะหอยอยู่ไหมหอยแกะอยู่ไหมคะไม่อยู่มีเสืออยู่ไหมคะอยู่ค่ะกุ้งอยู่ไหมคะ หนูอยู่ไหมคะหนูอยู่บ้านของเราค่ะไม่อยู่นะคะปูอยู่ไหมคะอยู่ค่ะเหยี่ยวอยู่ไหมคะอยู่นะคะเหยี่ยวแดงเยอะมากแถวจันทบุรีนะคะถ้าใครเคยไปเที่ยวเลิงอยู่ไหมคะอยู่ค่ะนกอยู่ไหมคะอยู่ค่ะปลาตินอยู่ไหมคะอยู่ค่ะนักเรียนตอบได้ไหมคะเก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนักเรียนอย่าลืมรักษาระบบนิเวศเพื่อให้สิ่งแวดล้อมอยู่กับเราไปได้ดนานๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน